สวัสดีเพื่อนๆนะครับ นี่เราก็ จะไปเกาะสีชังกันนะครับ นี่ก็ มาถึงเกาะลอยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา ไปซื้อตั๋วกันเลยนะครับ นี่ครับผมเรือที่จะออก เดี๋ยวเราจะไปเจอไปตกหมึกกันนะครับ ที่ปาราฮัทนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับ รอติดตามชมกันเลยนะครับผม ก็ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงเกาะสีชังแล้วนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยว นี่ครับบรรยากาศ เรากำลังมาเช่ารถกันนะครับ นี่ครับผม เช่ารถที่นี่นะครับ นี่ครับ เราก็ต้องขับรถ ขึ้นเขากันนะครับ นี่นะครับ เราก็ขับจากท่าเรือตรงมาอย่างเดียวนะครับ เราก็จะมาเจอป้ายนี้นะครับ ปารีฮัทเนี่ยครับ แล้วก็ดูทางเข้านิดนึงครับ ทางเข้าก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงครับ ก็จะเป็นทางลูกรังนะครับ วันนี้เราก็มาถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ หมายก็จะสวย ค่อนข้างสวยอยู่ นี่ครับ หมายก็จะประมาณนี้นะครับ ปลาตกหมึก นี่ครับ น้ำใสมาก นี่ครับ แนวหน้าผานี่ก็คือตกได้หมดนะครับ สวยมากครับผม โอเค เดี๋ยว เราพาไปดูที่พักกันนะครับ ที่พักก็จะสไตล์ประมาณนี้ครับ ก็จะมี ตู้เย็นให้นะครับ เตียงเครื่องอาบน้ำผ้าห่มหมอน มีแอร์นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคืนนี้นะครับ เราก็จะมาตกหมึกกันนะครับ เราก็จะรอดูผลงานคืนนี้อีกทีนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวคอยติดตามชมกันครับ นี่ครับเพื่อนๆสองนวดเรียบร้อยครับ นวดครับผม ดูอยู่เลยนะครับ โอ้ไซส์ก็ได้นะครับ โอเค
เฮ้ยมีจริงด้วยมีตัวจริงด้วย
ตอนนี้เยอะมากครับ ตอนนี้เยอะจริงๆครับลูกหมึก หมึกกระตอยเต็มเลยนะครับกลางคืน เปิดไฟให้อย่างนี้นะครับนี่ครับในหน้าผานะครับ บรรยากาศยามค่ำคืน หมึกเข้าเยอะมากนะครับแต่ว่าเป็นหมึกกระตอยนะครับตำไฟนะครับ เยอะจริง อุ๊ยหลุด บรรยากาศที่พัก พอดีฝนตกด้วยนะครับ อากาศ ไม่ค่อยดีครับฝนมาอีกแล้วครับ ช่วงเช้านะครับกับบรรยากาศอย่างนี้นะครับก็น้ำช่วงเช้านี่น้ำลงครับผมก็ เลาะ ตลิ่งมาเนี่ยครับ เลาะหน้าผามานะครับ มาบริเวณนี้ ก็พอมีตัวนะครับ แต่ก็ไม่หนาตัวแล้วก็ไซส์ก็ไม่ใหญ่ ไซส์ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะล้อไปไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้ต้องปีนนู่นเลย โอเคครับเดี๋ยวรอชมผลงานนะครับ ก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับนี่ก็ช่วงเช้าฝนตกก็ตกไม่ค่อยได้ครับหมึกไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่บรรยากาศฟินมากนะครับ บรรยากาศดีมากครับที่นี่ เดี๋ยวก็ต้องเดินทางกลับแล้วนะครับ พอได้มัน ก็ ไงก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆครับไว้โอกาสหน้าครับ ไปที่ไหนก็คอยติดตามกันแล้วกันนะครับผมดีครับ